สวัสดีค่ะ น้องสาวเสรีไทยค่ะ และที่นี่ค่ะเสรีไทยรถสวยค่ะสำหรับวันนี้นะคะพบกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner ปี 2016 นะคะ เครื่องยนต์ 2.4V Auto Navigator นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาออกห้างอยู่ที่ 1.4 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ แต่วันนี้นะคะน้องสาวขายเพียง 989,000 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับ Toyota Fortuner ด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันใหญ่ลุยค่ะ และเป็นรถ PPV อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียว เดี๋ยวตามน้องสาวไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะสำหรับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะคะ สีตัวรถค่ะก็จะเป็นสีดำเดิมโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นไฟหน้าแบบ I-beam ค่ะ LED Projector นะคะ ซึ่งจะให้ความสว่างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น LED นะคะ แล้วก็จะมีตัวครอบโครเมียมมาให้อีกด้วย เพิ่มความหรูหราเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แต่ที่สะดุดตาสุดๆนะคะตรงนี้นะคะ ตกแต่งมาด้วยในส่วนของสเกิร์ตเพิ่มเติมอีกด้วยจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับเครื่องยนต์ค่ะภายใต้รหัส GD นะคะ คือเปลี่ยนจากสายพานมาเป็นโซ่ค่ะ ก็จะทำให้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เครื่องยนต์ค่ะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาทีนะคะสำหรับแรงบิดค่ะอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะคะ ที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาทีค่ะ แล้วก็นะคะดูในห้องเครื่องเลยค่ะ สะอาดมากๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของตัวน็อตก็ไม่มีรอยขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบค่ะ รหัสนะคะสำหรับคานหน้าก็ยังยุงอยู่นะคะแผ่นเพจยังไม่มีรอยถอดเลยนะคะ เครื่องแน่นสภาพพร้อมใช้งานเลยทีเดียวค่ะ สำหรับด้านข้างค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยนะคะ diamond cut ขอบ 18 นิ้วนะคะ พร้อมกับดิสเบรกค่ะ สภาพยางดอกยางเต็มพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งในส่วนของขอบซุ้มล้อด้วยคิ้วล้อสีดำค่ะทำให้รถมีมิติมากขึ้นนะคะ ถัดไปค่ะมาพร้อมกับในส่วนของบันไดข้างนะคะ สีดำค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้น เลื่อนถัดไปด้านบนค่ะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ ที่สามารถที่จะพับเก็บไฟฟ้าได้นะคะ และไฟเลี้ยวกระจกก็จะเป็นแบบ LED ดูสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับมือจับก็จะเป็นมือจับแบบโครเมียมนะคะ พร้อมกับปุ่ม keyless ให้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านบนกันบ้างนะคะ มาพร้อมกับครีบฉลามที่มีที่ยึดสัมภาระด้านบนมาให้อีกด้วยนะคะ เพิ่มพื้นที่วางของมากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายของเจ้า Toyota Fortuner นะคะ ถูกออกแบบมาให้ดูหรูหราทันสมัยมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับไฟท้ายก็จะเป็นแบบ Light Guiding ค่ะนะคะ ที่ให้ความสว่างและดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับด้านล่างนะคันนี้มีการตกแต่งด้วยสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้ก็สีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ และมีการคาดในส่วนของสีบรอนซ์มาให้ด้วย แต่ที่สะดุดตาจริง ๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ ด้วยท่อรองอีก 4 ท่อนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับในส่วนของสปอยเลอร์ด้วยนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะสำหรับในส่วนของฝาท้ายนะคะสำหรับคันนี้สามารถที่จะเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ สามารถที่จะเปิดปิดแบบนี้นะคะ หรือสามารถที่จะใช้ในส่วนของกุญแจรีโมทค่ะ และสามารถที่จะปิดด้วยกุญแจรีโมทได้อีกด้วยค่ะ สำหรับพื้นที่วางของด้านหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าในส่วนของนะคะ ผู้โดยสารตอนที่3อะค่ะ ไม่มีผู้โดยสารเราก็สามารถที่จะพับเก็บแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่ในการจัดวางได้มากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะสำหรับภายในห้องโดยสารค่ะ ดูกว้างขวางนะคะ ตามสไตล์โตโยต้าเลยนะคะคอนโซลนะคะ แผงประตูก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีบรอนซ์ silver นะคะ มีการนำความทันสมัยเข้ามามากขึ้นค่ะ เพิ่มความหรูหราด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของออปชันกันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่แผงประตูเลยค่ะนะคะ คันนี้ก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ เลื่อนขึ้นลงไฟฟ้าค่ะ กระจกมองข้างตัวนี้ก็สามารถที่จะพับเก็บไฟฟ้าและสามารถที่จะปรับระดับได้แบบจอยสติ๊กนั่นเองนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ สำหรับด้านในนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มนะคะใช้ในการสตาร์ทนะคะ เรียกว่าปุ่ม Engine Start Stop นั่นเองนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ กุญแจรีโมทถึง 2 ชุดด้วยกันนะคะ ตัวนี้ ถัดไปด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มนะคะ เปิดปิดในส่วนของฝาท้าย นอกจากเราจะเปิดปิดตรงฝาท้ายด้านหลังนะคะ หรือเปิดปิดด้วยกุญแจรีโมทนะคะ ก็จะมีปุ่มตรงบริเวณนี้ให้อีกด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของพวงมาลัยกันต่อค่ะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็น multifunction นะคะ มาพร้อมกับ cruise control ด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนั่นเองนะคะ สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ speakerphone นะคะ เพิ่มลดเสียงได้นะคะสำหรับด้านขวานะคะ ปุ่มด้านขวาเป็นปุ่มควบคุมจอแสดงผลการขับขี่นะคะ ถัดไปด้านหลังนิดนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะนะคะ ตรงนี้มาพร้อมกับเกียร์ Paddle Shift ด้วยนะคะ ซึ่งซ้ายขวานะคะ สามารถที่จะเพิ่มลดเกียร์ได้นะคะ เพิ่มความสนุกในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะคะ หน้าจอก็จะเป็นมาตรวัดเรืองแสงนะคะ แสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบ TFT นั่นเองค่ะ มาที่เครื่องเล่นกันบ้างนะคะสำหรับเครื่องเล่นค่ะ เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มี USB ค่ะ HDMI ได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Navigator นำทางให้อีกด้วยนะคะสำหรับด้านล่างจะมีปุ่มนะคะเรียกว่านะคะ เป็นปุ่มเซ็นเซอร์การทรงตัวของตัวรถนะคะ ในกรณีที่มีการลื่นไถลนั่นเองนะคะ แอร์ค่ะมาที่แอร์กันบ้างนะสำหรับแอร์ก็จะเป็นแบบออโต้ดิจิตอลนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะปรับได้แบบ 2 ตอนเลยทีเดียวนะคะ เลื่อนถัดมาที่เกียร์ค่ะ เกียร์ก็จะเป็นแบบออโต้แบบ 6 speed นะ มาพร้อมกับนี่เลยปุ่ม power mode นะคะ หรือ eco mode นะคะ ก็เลือกได้ตามความชอบเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของตัวเบาะกันบ้างค่ะ สำหรับตัวเบาะนะคะ ตัวนี้มาพร้อมเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้นะคะ ในส่วนของเบาะคนขับค่ะ สามารถที่จะปรับได้ถึง 8 ทิศทางเลยทีเดียวค่ะ สำหรับช่องเก็บของนะคะ ก็ให้มาถึง 2 กล่องค่ะ ในส่วนของด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกล่องเก็บความเย็นได้อีกด้วยนะคะสำหรับด้านบนนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บของได้เยอะทีเดียวนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็สะอาดนะแล้วก็กว้างขวางมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ ตรงในส่วนของตอนด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะชาร์จไฟได้อีกด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะ แล้วก็ด้านหลังนะก็มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมกับไฟนะคะ สามารถที่จะปรับได้เลยนะในส่วนของแอร์ด้านหลังนะคะมาดูในส่วนของตัวเบาะนะคะ ก็ตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลอย่างที่บอกตัวนี้นะคะ แล้วก็มีที่เท้าแขนให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีช่องค่ะ ที่จะวางนะคะ ในส่วนของกาแฟได้หมดเลยทีเดียวค่ะ อยากเป็นเจ้าของรถ PPV คันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ น้องสาวย้ำสเปคกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เจ้า Toyota Fortuner ปี 2016 ค่ะ เครื่องยนต์ 2.4V Auto Navigator นะคะ ราคาขายเพียง 989,000 บาทเท่านั้นนะคะ รีบโทรหาน้องสาวเพื่อรับสิทธิพิเศษก่อนใครค่ะ ผ่อน 0% นาน 1 ปี บริการช่วยเหลือจาก GPS นาน 1 ปี ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนาน 1 ปี และอื่นๆอีกมากมายนะคะ โทรเลยนะคะที่เบอร์ 063-079-5995 063-079-5995 และอย่าลืมกดติดตามน้องสาวไว้ด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าค่ะ น้องสาวจะนำรุ่นไหนมารีวิวให้ชมกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ